มาฟังคลิปที่สาม
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจของตนเองว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเพจที่ไปลงเมื่อปีหกสี่ แต่คุณไปลากปีหกสามมาทำไมมาทำหยัง ฮะ นะครับงงไหมฮะ ทนายความมืออาชีพตีความกฎหมายคุณฟังอยู่ตรงนี้คุณจะฟังผมไหมนะครับหรือคุณจะฟังใคร น่นั่นแหละครับนะครับไม่เอาครับจัดไปไม่เอาครับเมื่อกี้มีพี่คนหนึ่งเตือนสติผมแล้วทนายทำเหมือนเดิมแหละดีแล้ว นะครับทำเหมือนเดิม อย่าเพิ่งโทรเข้ามานะครับหลายท่านอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะครับ วันนี้ไม่ตอนนี้ยังไม่พร้อมจะคุยกับใครนะขอผมพูดให้จบก่อน นะครับ ในวันนี้
คุยเรื่องคนชื่อจ
ขอออกอากาศตรงนี้อีกคูรั้งหนึ่ง
นที่จะโดนหมายเรียก
นะครับเรื่องของการแจ้งความเท็จ
ทนายไปแจ้งความแล้วด้วย
และก็เรื่องของการแจ้งความหรือพยาธิต่างๆที่มานะครับผมเปรียบเป็นพยาธิแล้วคุณต้องรู้นะครับว่าคุณมันเป็นพวกไหนนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคุณทำอะไรไปคุณต้องรับผิดชอบ ผมให้เวลาคุณเจ็ดวัน
ข่าวนี้ต้องตาม ห้ามกระพริบหูห้ามกระพริบตา
ในการออกมาชี้แจงความจริง กับสังคม นะครับ
เพราะจะได้รู้ความจริง
ผมให้เวลาคุณเจ็ดวัน ในการไปให้การเพิ่มเติมกับทางพนักงานสอบสวน
เร็วๆนี้
นะครับ ว่าสิ่งที่คุณให้การไปนั้นมันถูกหรือไม่ถูกตรงไหน นะครับผมให้เวลาคุณเจ็ดวันนะครับ ตอนนี้มีคนเห็นผมไหมฮะเห็นบอกมีกล้องค้างมีค้างไหมครับ เห็นผมไหมครับชัดไหมครับ ถ่ายทอด
ท่านทนายให้เวลาคนชื่อจอ
กล้องค้างทำยังไงดีเนาะมีคนป่วนผมแล้วเห็นไหม
จูน เจ็ดวันจ้ะ
นะครับ กล้องค้างเดี๋ยวนะครับแต่ได้ยินเสียงไหมครับ นะครับ ได้ยินเสียงไหมครับผม ได้ยินเสียงไหมครับนะครับอันนี้ผมกล้องค้างเหรอครับ เอ่อทำไงดีกล้องค้างไหมครับ
ต่อคลิปที่สอง
นะครับท่านต้องรู้จักกฎหมายของเรื่องการบริจาคการให้ก่อนนะครับ บางคนบอกอันนี้มันผิดพรบเรียรายเงินไหมคะอะไรเงี้ยมันไปกันใหญ่แล้วครับ เห็นไหมฮะ คุณไปฟังคนที่ไม่ใช่นักกฎหมายอ่ะ มันมีพรบเรียรายเงิน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ไหม คนที่ไปรับเงินบริจาคผิดไหม อะไรของคุณครับเนี่ย นะครับอะไรของคุณ นะครับ คุณฟังมืออาชีพที่พูดดีกว่าครับ นะฮะแล้วก็ สิ่งที่คุณให้ทั้งหมดตรงนั้นเนี่ย คุณเป็นผู้ที่ไปรวบรวมนะครับ คุณเป็นคนขอเลขที่บัญชีเขาไป คุณรวบรวมไปแล้วคุณก็เอามาให้เขาโดยเสน่หา นะครับคุณบอกกับผมเองเลยว่าเต็มใจให้ไม่มีการหลอกลวง นะครับเป็นการรวบรวมมาจากเพื่อนๆต่างประเทศ นะเป็นการรวบรวมต่างๆมาจากสมาชิกนับหมื่นๆคน พามาเป็นพยานให้หมื่นคนเลยครับ นะฮะ นะครับ ผมนี่อึดอัดอึดอัดไม่อยากจะพูดหรอกจริงๆโดยหลักการนะแต่รู้สึกว่าถ้าไม่งั้นไม่พูดสังคมมันก็ไม่เข้าใจ แล้วก็บังเอิญมันเป็นความรับผิดชอบส่วนหนึ่งของผมที่ผมดันเป็นคนไปแนะนำให้กับป้าแตนในการไปแจ้งความ รวบรวมเป็นหลักฐาน เพราะฉะนั้นผมมีส่วนรับผิดชอบนะครับในสิ่งที่ผมได้แนะนำไป นะครับวันนี้ผมก็เลยต้องมาพูดให้สังคมได้รับความกระจ่าง นะครับสังคมจะต้องได้รับความกระจ่างพอสมควร นะครับถ้าจะกระจ่างทั้งหมดก็ต้องไปคุยกันในชั้นศาล นะครับ คนไหนเบิกความเท็จพยานเท็จก็รับไป นะฮะก็รับไป นะครับคนไหนพูดความจริงก็แล้วไปนะครับไม่มีปัญหา นะครับ ผมอึดอัดแทนคนที่อยู่ภาคเหนือนะครับ ถ้าพี่ฟังผมอยู่นะครับ ถ้าพี่ได้รับข่าวสารนี้จากผมใครก็ตามที่รู้จักเขานะครับ กรุณาแชร์หรือบอกเขาหน่อยว่าให้มาเปิดฟังผมหน่อย มาเปิดฟังทนายสมเกียรติก่อน ถ้ายังมีจิตสำนึกของความเป็นคนดีอยู่ ยังมีจิตสำนึกของคนที่อ้างตนว่าเป็นคนมีศีลอยู่ ติดต่อผมนะ ติดต่อผมเลยครับเขามีเบอร์ผมอยู่ นะครับติดต่อผมผมจะพาคุณเข้าไปแจ้งความ นะครับคุณต้องเลือกข้างให้ถูก นะฮะ ผมไม่นิยมกับบุคคลใดก็ตามที่พยายามสร้างหลักฐานเป็นเท็จเพื่อจะไปนำคนไปติดตารางติดคุก ผมเกลียดที่สุด นะครับ ถ้าคุณมีพยานหลักฐานที่แท้จริงแล้วดำเนินคดีกับเขาจนเขาติดคุกผมจะไม่ติดค้างคาใจอะไรเลย แต่ถ้าคุณพยายามที่จะปั้นเรื่องปั้นพยานเท็จพยานหลักฐานเป็นเท็จต่างๆเข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรม ผมเกลียดที่สุดครับ ผมไม่ชอบ นะครับผมไม่ชอบให้ใครรังแกใคร นะครับ นะ บางคนบอกว่าทนายระวังนะเขามีสายลับอยู่ในเฟซเฟซบุ๊กทนายเชิญครับส่งเข้ามาเยอะๆผมก็ส่งไปเหมือนกันครับ แลกหมัดกัน มีปัญญาก็มาถามหลอกถามผมนี่มีปัญญาโทรมาเลยครับ หรือหลอกมาถามผมก็ได้ นะ แล้วเดี๋ยวผมจับได้ขึ้นมาก็นะลากเข้าไปอีกทีนึง อย่าหาเอาใส่หัวเลยครับท่านที่จะมาเป็นสายลับศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์แปดนะครับ แต่สายลับศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์แปดของผมที่ส่งเข้าไปในเพจหรือส่งเข้าไปในกลุ่มเขาเนี่ยอย่าฝันว่าจะได้เจอ นะเขาระดับมืออาชีพ นะครับเขาระดับมืออาชีพ แต่สายลับคุณที่มาคุยกับผมนะ่ะ ต้องเก่งหน่อยนะ จะมาหลอกถามข้อมูลโทรหาต้องเก่งหน่อยนะ นะครับ เพราะฉะนั้นพี่ๆน้องๆทุกท่าน นะครับที่ฟังไลฟ์สดอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดก็ได้ในขณะนี้แต่รอดูเอกสารหรือรอรอดูไอ้ส่วนต่างๆที่จะเกิดออกมา ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีการดำเนินการต่อไปได้ก็ต่อเมื่อผู้เสียหายเขาประสงค์ไม่ใช่ทนายสมเกียรติประสงค์ ทนายสมเกียรติเพียงแต่ชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้อง แต่ผู้เสียหายไม่ใช่ผม นะครับ ผู้เสียหายที่เป็นเจ้าทุกข์ในเรื่องคดีหมิ่นประมาทคดี ฉ้อโกงประชาชนคดี พยานเท็จแจ้งความเท็จ ไม่ใช่ผม นะครับไม่ใช่ผมเลย ผมไม่เชื่อเลยนะครับ นะฮะ ผมไม่เชื่อเลยนะครับว่าคนภาคเหนือจะเดินทางลงมาจริงๆนะครับผมได้ให้คำแนะนำที่ถูกต้อง ได้ให้คำแนะนำที่ตรงไปตรงมาและเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายแล้วและข้อแนะนำในการป้องกันตัวให้เขาไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ แต่ในเมื่อเขาเลือกที่จะเดินทางลงมาเป็นพยาน เป็นพยาน นะครับ นะครับคุณก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณได้ทำด้วยนะครับ ด้วยความเคารพรัก นะครับ คุณไม่ใช่ศัตรูผมหรอกครับ ผมก็รู้ว่าคุณเป็นเครื่องมือให้เขาอีกหนึ่งอีกหนึ่งเครื่องมือหนึ่ง เป็นตะปูเป็นค้อนอะไรให้เขา แต่คุณคิดผิดแล้วครับวันนี้ผมกำลังบอกคุณคิดผิด นะครับ ถ้าหากคุณยังพอมีจิตสำนึกนะครับอยากแก้ไขสิ่งบกพร่อง อยากแก้ไขเรื่องต่างๆให้เป็น เรื่องจริงกระจ่างต่อสังคม ผมเชื่อว่าสังคมพร้อมจะให้อภัยคุณ นะครับผมเชื่อว่าสังคมพร้อมจะให้อภัยคุณเพราะคุณอยู่ในภาวะอะไรบางอย่างที่คนอื่นอาจจะไม่มีแบบนั้น นะฮะ ผมยังวิงวอนยังขอร้องให้คุณเดินทางลงมากกอกหรือตอนนี้คุณยังอยู่กกอกก็ได้ นะครับติดต่อผมเลยครับ นะไปเจอต่อหน้าตำรวจเลยครับแล้วไปคุยกันต่อหน้าตำรวจนั่นแหละครับ แต่ผมไม่ผมไม่ได้พูดใครคิดว่าเป็นตัวเองก็ก็ติดต่อมานะผมไม่ได้พูดถึงใครนะ นะครับใครคิดว่าผมพูดถึงคุณน่ะคุณก็ติดต่อมาเอง แล้วคุณก็ไปเจอผมที่สภ.กกกตูมไม่กกอกผู้ผิด แล้วคุณก็ไปให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยอิสระของคุณเลย นะครับผมไม่ใช่คนที่จะบังคับใครให้มาเป็นพยาน ผมไม่ใช่บังคับใครใช้วิธีการข่มขู่สารพัดบังคับใครให้มาเป็นพยาน หรือไปทำอะไรก็ตามที่มันเป็นการบิดเบือน ผมสู้กับความจริงผมใช้ความจริงกับความดีเข้าชนครับผมไม่ได้ใช้วิธีการอื่น ถ้าผมใช้วิธีการอื่นในการเป็นกลโกงต่างๆผมจะไม่ทำเพราะว่ามันเหนื่อยสองมันผิดศีล ครับมันผิดศีล นะครับ นะฮะสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะผมคงไม่มีโอกาสไปอ่านชื่อท่านนะฮะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาดูไลฟ์สด นะครับ ผมรู้สึกมันมันแย่ในความรู้สึกของสังคมเราเนี่ยทำไมมันถดถอย ทำไมสื่อโซเชียลต่างๆทำไมสื่อต่างๆมันทำให้สังคมเราตกต่ำ ผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่คนที่ ทำสื่ออย่างผมอย่างเงี้ยออกสื่อเนี่ยจะมีจริยธรรมที่ ที่ดี ที่มั่นคง ยึดมั่นในหลักจรรยาบรรณวิชาชีพ นะครับ ผมอยากจะวิงวอนกราบไปยังสมาคมผู้สื่อข่าว หรือสมาคมอะไรก็ได้ที่ดูแลเกี่ยวกับพวก ผู้สื่อข่าว ยูทูบเบอร์หรืออะไรก็ได้ครับ มาช่วยกันจรรโลงสังคม มาช่วยกันดูแล วิชาชีพต่างๆให้มันมีมาตรฐานกว่านี้ ชีวิตของคนคนหนึ่งไม่ใช่เรื่องตลกครับ นะครับชีวิตคนคนหนึ่งไม่ใช่เรื่องตลกที่เราจะนำมาพูดกันแล้วหัวเราะ นะครับ เวลาเราเสนอข่าวอะไรก็ตามเราจะต้องไม่มีอารมณ์ ในลักษณะที่ไปเยาะเย้ยถักถาง นะครับ ผมเชื่อว่า ครูบาอาจารย์ที่สอนมาไม่เคยสอนแบบนี้ครับ นะฮะ ผมเชื่อว่า ครูบาอาจารย์ที่สอนในการเป็นผู้สื่อข่าวตัวผมเองก็มีครูบาอาจารย์ในการสอนในการพูดเนี่ย เน้นให้เราพูดให้เป็นประโยชน์และเป็นกลางเป็นธรรม